และในเดือนกันยายนนี้นะครับกลุ่มราศีที่ปัญหาคลี่คลายถึงเวลาเดินหน้าต่อมีผู้ที่เกิดในราศีเมถุนราศีพฤษภและราศีพิจิกครับสำหรับผู้ที่เกิดในราศีเมถุนนั้นนะครับเป็นราศีที่อาจจะมีความติดขัดนะครับทำอะไรแล้วก็ไม่ค่อยได้ดั่งใจนะครับในช่วงเดือนที่ผ่านมานะครับมีปัญหากับเพื่อนร่วมงานมีปัญหาในเรื่องของการติดต่อประสานงานคุยไปแล้วบอกไปอย่างหนึ่งนะครับทำกลับมาเป็นอีกอย่างหนึ่งนะครับแต่ว่าในช่วงเดือนกันยายนนี้นะครับจังหวะดวงดาวเนี่ยส่งผลดีขึ้นนะครับโดยเฉพาะในช่วงสองสัปดาห์แรกของเดือนนะครับชาวราศีเมถุนเนี่ยถ้าอยากจะเริ่มขยับขยายงานอยากจะสมัครงานนะครับหรือว่าอยากจะมีการเริ่มต้นการค้าขายอะไรใหม่ๆเนี่ยนะครับรีบลงมือทำนะครับในช่วงต้นเดือนได้เลยนะครับที่แนะนำแบบนั้นเนี่ยก็เพราะว่าถ้าหากเราทำในช่วงที่ดวงดาวยังคงส่งผลดีนะครับทุกอย่างมันก็จะราบรื่นนะครับอะไรที่เคยติดขัดเนี่ยก็จะลดน้อยลงนั่นเองนะครับแล้วก็ชาวราศีเมถุนนั้นนะครับถือว่าเป็นราศีที่ยังมีข่าวดีในเรื่องของความรักเข้ามาอยู่บ้างด้วยนะครับสำหรับใครที่อาจจะยังเป็นโสดอยู่นะครับถ้าอยากจะเริ่มต้นความรักความสัมพันธ์นะครับจังหวะดวงดาวก็ส่งผลนะครับทำให้มีลุ้นนะครับมีข่าวดีส่วนคนที่มีคู่มีแฟนแล้วดวงดาวไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับเชื่อว่าความสัมพันธ์ก็ยังอยู่ในเกณฑ์ที่มั่นคงและก็แน่นแฟ้นยิ่งขึ้นกว่าเดิมด้วยนะครับสำหรับผู้ที่เกิดในราศีพฤษภนั้นนะครับชาวราศีพฤษภเนี่ยนะครับหลายเรื่องนะครับถูกทักในทางที่ไม่ดีค่อนข้างจะเยอะนะครับแต่ว่าในเดือนกันยายนนี้นะครับมีเรื่องดีๆรอคุณอยู่เพียบเลยนะครับโดยเฉพาะในเรื่องของการลงทุนนะครับคุณเป็นราศีที่จะต้องเดินหน้าต่อนะครับบางอย่างถูกชะลอบางอย่างถูกพักไว้ก่อนนะครับแต่ว่าในเดือนกันยานี้นะครับโดยเฉพาะหลังจาก สิบเจ็ด กันยาไปแล้วนะครับคุณเป็นราศีที่เหมาะสำหรับการลงทุนขยับขยายพูดถึงเรื่องการลงทุนเนี่ยนะครับบางทีไม่จำเป็นต้องไปเสียเงินเป็นแสนเป็นล้านก็ได้นะครับบางทีอาจจะเป็นคนกลางเป็นนายหน้าเป็นตัวแทนก็ทำได้หรือแม้กระทั่งนะครับคุณอาจจะไม่จำเป็นต้องไปเปิดร้านอะไรนะครับเพราะว่าอย่าลืมว่าชาวราศีพฤษภเนี่ยนะครับเป็นราศีที่พระราหูเข้าดวงอยู่ดังนั้นเนี่ยการทำงานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของออนไลน์นะครับจะเป็นสิ่งที่ส่งเสริมและก็ทำให้เกิดความก้าวหน้าที่ดีมากสำหรับชาวราศีพฤษภนั่นเองนะครับดังนั้นใครที่ท้อแท้หมดกำลังใจนะครับต้องบอกว่าคุณเป็นราศีที่ถึงเวลาเดินหน้าต่อแล้วนะครับอาจจะมีภาระมีเรื่องเหน็ดเหนื่อยมีสิ่งที่ต้องรับผิดชอบมากขึ้นแต่ก็จะเป็นสิ่งที่ทำแล้วทำให้มีความสำเร็จและก็มีข่าวดีในเรื่องของงานมากขึ้นเช่นเดียวกันครับและสำหรับผู้ที่เกิดในราศีพิจิกนะครับชาวราศีพิจิกนั้นนะครับในช่วงกันยานี้เป็นช่วงที่เรียกว่าดวงดาวโชคลาภเนี่ยค่อนข้างจะโดดเด่นเลยนะครับคุณมีโอกาส มีลุ้นนะครับในเรื่องของงานนะครับที่ไม่คิดว่าจะได้นะครับดังนั้นใครที่ติดต่อทำงานอะไรอยู่เนี่ยนะครับอย่าเพิ่งหมดหวังนะครับขอให้สู้นะครับขอให้ตั้งเป้าหมายชีวิตให้สูงขึ้นเพราะบางเรื่องที่คุณคิดว่าหมดหวังแล้วทำไม่ได้แล้วเนี่ยพอดวงเราดีขึ้นนะครับโอกาสที่จะมีคนติดต่อกลับมาลูกค้าที่หายไปนานนะครับจะเข้ามาในช่วงเดือนกันยานี้มีเข้ามาอย่างแน่นอนนะครับหรือแม้กระทั่งในเรื่องของงานนะครับบางทีเราทำงานเนี่ยมันทำคนเดียวเลยนะครับไม่มีตัวช่วยไม่มีใครมาแบ่งเบาภาระในเดือนกันยานี้นะครับก็จะเหมือนกับมีคนมา support ให้การสนับสนุนหรือว่าทำอะไรต่างๆให้มันดูแล้วราบรื่นและก็ง่ายมากยิ่งขึ้นนะครับชาวราศีพิจิกนั้นนะครับการมีเรื่องของโชคลาภเนี่ยนอกจากเรื่องงานแล้วยังหมายถึงเรื่องของการเสี่ยงโชคด้วยนะครับใครที่อาจจะเรียกว่าชอบลงทุนอะไรที่มันเสี่ยงๆหน่อยนะครับจังหวะดวงดาวส่งผลดีนะครับและยังรวมไปถึงในเรื่องของการเจรจาติดต่อนะครับบางคนเนี่ยอาจจะเป็นเซลล์เป็นนายหน้าตัวแทนปิดการขายสมัครงานสอบสัมภาษณ์ในช่วงกันยายนนี้จะทำให้ได้รับคำตอบที่ดีเข้ามาด้วยเช่นเดียวกันครับ